มาตอนขบวน
ครับ อันนี้ก็เป็นการยิง ติดรางน้ำในตัวแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นเหล็กเห็นเหล็กรางน้ำไหม เหล็กรางน้ำในตัว ที่เห็นเสาโผล่ขึ้นมาก็คือเสาที่จะทำดาดฟ้า ปูด้วย ไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ตีลูกกรงเป็นดาดฟ้าขึ้นมาเดินกินลมชมวิว นะฮะเสาแล้วก็โผล่เหนือจาก หลังคาเราขึ้นมา
รายงานผู้จัดการเหรอเนี่ย
ตัวโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นเหนือหลังคาเพื่อที่จะทำคานรับ พื้น เพื่อที่จะทำคานรับพื้น ส่วนรางน้ำก็ที่เห็นนะฮะ เย็บน็อตแบบนี้ทุกตัว ครับวันนี้จะมาสาธิตเรื่องการติดตั้งผนังกันร้อน EPS Foam ของบริษัทปิงปองวัสดุก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นเมทัลชีท 0.35 อันนี้เป็นเมทัลชีท 0.35 อันนี้เป็นโฟม EPS หนา 10 เซน หนาแน่น 1 ปอนด์ เมทัลชีทกับโฟมติดกันอย่างไร เราไม่ได้ใช้กาวนะครับ เราใช้เคมีอัดด้วยความร้อน เพราะว่าป้องกันการหลุดร่อนในอนาคต เจอความร้อนมากๆ นานๆเข้า มันจะได้ไม่หลุดไม่ร่อน นะครับอ่ะวิธีติด สมมุติอันนี้เป็นโครงเหล็ก ล่างและบน เราจะติดตั้งยังไงให้มันแข็งแรง ไม่ใช่เอาไปเสียบกึบเสียบกึบไว้เฉยๆ นานๆเข้าไปคนละทางอีก ครับวิธีติดปึ๊บเราก็เสียบเข้าไปด้วยกัน เสียบแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมเข้าแล้ว แล้วมาดูตรงนี้ฮะโฟมมันจะแนบติดกับเฟรมเหล็ก แล้วตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้อีก แผ่นต่อไปทำยังไง ก็เอาเฟรม หรือโครงเหล็ก ยันเพื่อให้มันแข็งอีก เอาเฟรมใส่ปั๊บเข้าไป อันนี้ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอาแผ่นต่อไปเนี่ยฮะก่อนที่จะเอาแผ่นต่อไปใส่ เราก็ออฟ ออกบริเวณนี้ซะให้แน่น แล้วเราก็เอา แผ่นต่อไป เสียบ พอเสียบเสร็จปุ๊บแผ่นนี้ก็มาอมตรงนี้ก็เอารีเวทเย็บอย่าลืมนะครับหัวรีเวท เอาสีสเปรย์ที่ใกล้เคียงกับผนังพ่นก่อนแล้วค่อยเอาหัวรีเวทมาเย็บ หัวรีเวทจะได้กลืนไปกับสีผนังเลยนะครับ เฟรมบนทำไงข้างบนเพื่อให้ความแข็งแรงเราก็ใส่ แล้วเราก็ออกอีก เดี๋ยวจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วมันจะใส่ได้ยังไง ใส่ได้ครับใส่ได้ คนไหนซื้อไปเดี๋ยวจะบอกว่าใส่ยังไง ผนังเนี่ยก็แล้วแต่จะสั่งตัดนะครับตัด2เมตร70 3เมตร70 5เมตร6เมตร10เมตรได้หมดเลยผนังจากเนี้ยนะความสูง จากนี้มาถึงนี่ได้ 6-7 เมตรหรือได้10เมตรได้หมด สีมีให้เลือกเป็น10 สีเลยทั้งข้างนอกข้างในสีดำสีแดงสีเขียวสีเหลืองหมด นะครับ แล้วก็ ข้อสำคัญเราไม่ได้ใช้กาวติด เราใช้เคมีอัดด้วยความร้อนเพื่อป้องกันการหลุดล่อนในอนาคตแล้วก็โฟมชนิดนี้เนี่ยไม่ลามไฟนะครับ กันเสียงกันความร้อนได้ดีมาก ทน เน้นที่ความคงทนและแข็งแรง วิธีติดตั้งก็ต้องใช้ โครงเหล็กแบบนี้ อันนี้เฟรมล่างนะแล้วก็เฟรมบนก็ใช้รีเวทเย็บ ใช้รีเวทเย็บ โอเคนะครับเข้าใจ